โอ้ถ้าผมฉีกซ้ายมานิดนึงก็ได้นะผมไม่ชินแมสด้านหน้าผมเมื่อกี้ อืมคมคม อืมเรียบร้อย อืมเรียบร้อยครับโอ้แม่นจัด แม่นจัดช็อตนี้แม่นจัดเอาเรื่องเออ โอเคผมเห็นสามคนเลยเนี่ย โอ้โห แม่นจัด ผมคือมนุษย์กวาง สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเรามาอยู่กันในเกมตบต้นหรือว่า Dead by Daylight กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นเจ้าตัวที่มาชื่อว่ามนุษย์กวางนะครับหรือว่าเจ้าตัว The Hunted หรือว่ากระต่ายนั่นเองนะครับ add-on ที่ผมจะเอาไปวันนี้ถือว่าเป็น add-on ที่นิยมเล่นกันนะครับพวกแบบว่า pro player หรือว่าเอ่อคนเล่นปกติเขาก็เล่นกันนั่นแหละเออ ผ้าคลุมผมลายดอกนะครับสำหรับอันนี้ครับเราจะยกขวานได้ไวขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเวลาเราชักขวานขึ้นมาครับจะไวขึ้นทำให้เรามีโอกาสที่จะปาผู้รอดชีวิตได้ทันก่อนที่เขาจะเข้ามุมนั่นแหละครับ อันที่สองนะครับความเร็วของขวานเล็กที่ถูกปาออกไปเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เวลาเรากดปาออกไปปุ๊บขวานนั้นอ่ะจะเร็วขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับทำให้เซอร์ครับจะหลบค่อนข้างที่จะยากมากๆเลยสำหรับคลิปนี้ครับจะสนุกและมันฮาแค่ไหนนะครับไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ Let's go เอาละครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับในวันนี้นะครับเรามาอยู่กันในตัวเจ้ากระต่ายนะฮะไม่ได้เจอกันนานเลยหรือผมไม่ค่อยได้เล่นก็ไม่รู้นะครับเจ้าตัวนี้ ตอนแรกผมจะเดินไปเช็คบ้านเล็กนะแต่ว่าขอเช็คขวาบนก่อนแล้วกันว่ามีใครหรือเปล่า ผมเอาเป็นทื่อไม้ไวมานะครับ ก็โอ้ย นี่ไง อื้อหือฟรีแบบนี้ เฮ้ยข้างบนเหรอ โอ้โหมันติดอะดิมันไม่ได้ ถ้าเกิดว่าผมปาแบบปาลอดช่องได้เนี่ยจะเป็นช็อตไฮไลท์เลยนะ เออ โอ้โหไม่ได้ว่ะ ขอข้าวเนี่ย เอ่อ ได้อยู่นะผมว่าช็อตเนี้ย ช็อตนี้ได้ปะ ได้แต่ว่ามีคนแอบอยู่นี้ใช่สวัสดีครับ <laughs> เอามาทำอะไรตรงนี้หนุ่มอย่างนี้แตกอือหือเอาไว้ ฮึบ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 นี่ไงล่วง เอาขอแล้วมาโดนผมเนี่ย ฮึบนี่ไงแล้วโดนครับเรียบร้อยอือเรียบร้อยเลยบ้าเอ๋ยเฮ้ยเมื่อกี้ผมแบบ ตีเซอร์ไว้แถวนี้ก็น่าจะฉีกไปละ เมื่อกี้ล้มอยู่อย่างนี้เหมือนกันนะ ไปคิวกลางแบบเนี้ยเฮ้ยเจอแล้วรอยเลือดอ่าคนเจ็บสองคนอยู่ตรงนี้อีกคนนึงฉีกไปช่วยครับโอเครู้เรื่องอย่างนี้รู้มือตรงนี้มีไหม ล้มชัวร์ครับอย่างนี้ ขอขวานใหญ่เลยครับแบบไม่มีอีโก้ ระยะใกล้ๆเราต้องใช้ขวานใหญ่นะ ระยะไกลๆเราก็ใช้ขวานเล็กเอ้ยแต่ว่าเขามากดลงกดไลค์กดแชร์ให้เนี่ย เอ้ยผมว่ามีคนอยู่แถวนี้นะ คือมันไม่ได้มีแค่คนเดียวแน่ๆตรงเนี้ย อ๋อ จุดบูนครับ โอเค งั้นขออุ้มก่อนเลยแล้วกัน ถ้าจุดบูน อย่างน้อยเราก็ได้คนแขวนนะ เออ เฮ้ย อ่า มาเยอะสองคนแบบนี้ ผมวางเลย ผมวางอย่างไว หักหลบ นี่ไง โดนหนึ่งที ร้อย ไม่มีโอกาสแตกสี่เนี่ย แตกสี่ห้าเครื่อง คนนี้ล้มเป็นเรื่องครับ เรียบร้อย เป็นเรื่อง เฮ้ย แต่ว่าเขามีบูลุกเองจำได้ปะโอเคคาเตนี่ไง ลุกเองจริงด้วยครับ โอเค ต้องวัดใจแล้วช็อตนี้ ปึ๊บปึ๊บหักโยกไหม อ่า มัวแต่มองหลังอะ ไม่มองทาง คนนี้ฮิวอยู่ครับ ยัดไปเลยแล้วกัน ผมเชื่อว่าเขาน่าจะคิดว่าผมยังมีขวานอยู่นะ อ่า เดินติดงี้ ปรับเกาให้ครับ ต้องรีบไปทื่อบูนนะดิ ว่าแต่บูนอยู่ตรงไหนอะเขาจุดไว้ มันน่าจะไม่ไม่มีปะน่าจะลุกเองแทน เออ คิดว่าน่าใช่ แตกสี่ห้าเครื่องครับ ตาแรกก็ ตาแรกก็มี <laughs> พอดีบูลุกเองเนี่ยเห็นปะผมว่าแล้ว อื้อหือคิดว่าเขาจะแบบฉีกไปหลัง เนินนะครับเมื่อกี้อ่ะคิดอยู่ คิดคำอยู่ คิดคำอยู่ ตอนนี้ปาไม่ได้ ปาไม่ได้ต้องวนเอาครับ วนยับ อ่า อย่างงี้งกไม้ คือเขาก็ลุกขึ้นได้เรื่อยๆอ่ะ เก็ตปะเฮ้ย ลุกได้เรื่อยๆอย่างงี้ เอาไงดีเนี่ย อื้อหือเกือบโดนแล้วนะเมื่อกี้เห็นปะนิดเดียว แค่ไม่เป็นไรครับ อุ้มไปเลยแล้วกัน เชอรี่เวสันชักพักไปแล้วครับ ตอนนี้ชักพักไปสองคนนะครับ คนบนเสาอะแล้วผมไม่ได้ยินเสียงบูนด้วยไง ไม่ใช่อะไร อ๋อผมได้ยินแล้ว เสียงบูนอยู่ด้านบนครับ อ่า ต้องพึ่งบอทละ บอทเอาไว้ ผู้จุดบูนของเรานะครับ เฮ้ย โห บูนลบรอยเท้าด้วยเหรอ ถามจริง โห ลบรอยเท้าด้วยครับทุกคน โอเค สวยดิ ถ้าเกิดลากขึ้นมาข้างบนอย่างนี้ อือหือ ผมว่าแล้วเขาต้องโยกครับ เห็นไม่เป็นไร เล่นเกมช้าได้ คือมี คือตอนนี้เราชนะอยู่แล้วครับ เดี๋ยวคนเดียวคนสุดท้าย แหม เฮ้ย ถามจริง อย่างนี้เลยเหรอเอาเดี๋ยวนะเขาโดดลงป่ะเมื่อกี้ได้ยินเสียง ข้างนอกแน่เลยอะเฮ้ย ผมได้ยินเสียงครับตัวนี้ อืม คนนี้เขาไม่ค่อยห่างเยอะแล้วครับ เขารู้ เขารู้มือ เขารู้มือ โอ้ยโห ผมปาไปไหนวะเนี่ยโอ้โห ไม่โดนเฉย โอ้โห อือหือเกือบไปนะเมื่อกี้ โอเคเขาฉีกไปอื้อหือฉีกไปว่าเล็กเหมือนกันเลยอะ โบ๊ะเข้าให้ไงระยะไกล รอบบนงี้โอ้โหมีการโย่หลบด้วย ไม่ใช่โย่นะครับย่อ แหมลิ้นพันอีกคนสุดท้ายนะ น่าอยู่แถวบ้านเล็กแหละคิดว่า อ้าวนี่ไงเจอแล้วยอมได้แล้วมั้งมันชนะไม่ได้แล้วว่ามันจะติดอะไรนักหนาเนี่ย เมื่อกี้ผมว่าผมเล็งก็น่าจะพอดีแล้ววะ โอเคไม่เป็นไร ฮึบหักโยก อือ <laughs> ตั้งใจมาหน่อย อย่างนี้เลยเหรอ เข้าตู้อย่างนี้เลย คือหมดทางไร้ทางหนีหมดทางไร้ทางหนีแล้วนะโอเค จะฟังหมดแล้วครับเราก็ถอนตัวบ้างเลยดีกว่า เอาละครับผมอยู่ในบ้านทอมสันนะครับโอ้ยจีแมวเนี่ยไม่ กวนผมจังเลย เฮ้ยโอเคครับมาบ้านทอมสันของเรานะครับแต่เมื่อกี้อะไรไฟมันสว่างสว่าง บ้านทอมสันเนี่ยเป็น เป็นบ้านที่อบอุ่นนะเออเพราะเป็นบ้านของทอมสันใครก็ไม่รู้นะครับ โอเคซ้ายบน ซ้ายบนมีหรือเปล่า เฮ้ยมีอีกาบินครับคือผมเอาคุมเครื่องมาก็เพราะแบบนี้แหละครับ เวลาแบบเจอเซอร์เนียนะครับเขาจะได้ไม่ต้องปั่นเครื่อง ได้เยอะมากจนเกินไปนะครับเห็นปะมันจะคุมเครื่องสามเครื่องบนนะครับ เฮ้ย นี่ไง โอเคตอนแรกคิดว่าแบบไม่โดนแล้วนะครับ เมื่อกี้ตั้งใจปาอยู่ โอ้โห แม่นจัด โอ้โห สมแล้วครับที่เม้นเม้มอะไรเม้มครับเมื่อกี้เม้มโอเคมาได้เสาขาวเสาขาวน่าจะไม่คุ้มปะเพราะว่าเขาน่าจะยังไม่ปั่นกันไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไม่ได้ใช้ไม่ใช่อะไร ขอใช้หน่อย แต่วันนี้แขวนใครละหลังจากนี้ฮะ เกินแม่นแค่แรกอะเออพอหลังๆมาไม่แม่นแล้วอะไรเงี้ย เฮ้ย โอ้โหไม่โดนได้ไงอ่ะโอ้โห hitbox ไม่เอาให้ผมเลยอะอยู่ใกล้ๆเราตีนะครับคือไม่ใช่แล้วผมไม่มีเก็บขวานไวนะครับ อื้อหือ โอ้โหพับเลยเหรอขวานผมยังเหลืออยู่นะ ไม่ใช่อะไร โอ้โหขวานผมจะหมดแล้ว หัวผมค่อนข้างที่จะสูงนะครับมันก็เลยทำให้เซอร์เขาเล่นง่ายนะครับ แบบว่า moonwalk อะไรไม่ค่อยได้จะได้หลงกันหรอกแต่ถ้าแมสแบบนี้นะ น่าจะมีคนปั่นเครื่องนู้นไว้ผมก็ผ่านเสาขาวที่เดิมเลยครับ ชิลตอนนี้ ฮิวกันอยู่นะครับฮิวแตกได้เมื่อกี้เห็นปะ เอ๊ะหรือเขาปั่นไฟวะ เหมือนไปอยู่ตรงบ้านเล็กกันเลยอะเฮ้ยเมื่อกี้เสียงเควนตินใช่ปะ เสียงเควนตินปั่นอยู่ครับโอเคฮิวกันอยู่บ้านเล็กจริงด้วยว่ะ น่าจะเห็นผมนะบูลด็อกมาตรงเนี้ยโอ้ไม่เห็นซะด้วย โอนไปครับหนึ่งที คือผมพยายามแบบ เอาเจ็บฟรีนะครับตอนนี้ โอ้โห ไม่ได้วะ โอ้ถ้าผมฉีกซ้ายมานิดนึงก็ได้นะ ผมไม่ชินแมสด้านหน้าผมเมื่อกี้ อืม คมคม อืม เรียบร้อย อืม เรียบร้อยครับ โอ้โหแม่นจัด แม่นจัดช็อตนี้แม่นจัดเอาเรื่องเออ เอาเรื่องครับเฮ้ยเครื่องเสร็จจริงด้วยครับเครื่องนั้น ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราได้อยู่ อีกคนหนึ่งน่าจะมี แทงหลังนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ เฮ้ย มีลูกเองด้วยเหรอ ถามจริง อ๋อ ไม่ใช่ แควนตินมาชุบครับ เดี๋ยวขวานผมหมดแล้ว เก็บขวานนี้ก่อน แควนตินไม่กล้าช่วยปะ ฉีกไปไหนแล้ว เอ้า ใครเนี่ย ตกใจหมด โห มีคนมา เรียบร้อย ช่องแคบมาลึกกึก โดนผม เฮ้ย มีคน โดดลงมาช่วยครับ เมื่อกี้เห็นปะ เห็นหรือเปล่า เห็นหรือเปล่า มีกัดปากซะด้วย นี่ไง กัดปากเหรอ โอเค อีกคนนึงอยู่กลางแมปนะครับ ผมจำได้แม่นเลย เฮ้ย โอ้โห ฉีกไปแล้วนี่หว่า ฉีกไปไกลจัดอะ เรียบร้อย ผมเดาไว้แล้วว่าเขาจะวิ่งมาตรงนั้น <laughs> อ๋อ เรียบร้อยเลย ล้ม เฮ้ย คนคนนี้มาจากไหนเนี่ย เทรดเฟดด้วย อือหือ เขาหลบแล้วว่ะ โอเค ไม่เป็นไร อีกคนนึงอยู่บนบ้านใหญ่อะ โอ้ ใครฉีกมาตรงนั้น อ๋อ ทำไมวิ่งอย่างเงี้ย แตกอะดิ เขาน่าจะพยายามแบบวิ่งฉีกกันอะ แบบว่าไม่ให้ทับรอยกันอะไรอย่างเงี้ยปะ ผมได้เสาขาวสามคนแล้ว แล้วก็ได้อุ้มมือด้วย แต่ถ้าอยู่ในบ้านใหญ่เขาน่าจะช่วยกันเราปะ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราอยู่ในมุมสูงเอา โอเค ผมเห็นสามคนเลยเนี่ย โอ้โห แม่จัด ลงไปสับหัวเลย ผมเห็นล่าสุดอยู่ตรงนี้ครับ วิ่งไปชุบเหรอ ใช่ไหม เฮ้ย จริงด้วย เรียบร้อยครับ กำลังชุบอยู่เมื่อกี้ โอ้โห เรียบร้อยเลย จบแล้ว เกมที่สองก็จบไปเรียบร้อยนะครับ โอ้โห ถือว่าเราได้ด่านดีมากเลยนะ เพราะว่ามันเป็นด่านที่แบบผมปาขวานค่อนข้างแบบโอเคเลยอะ ด่านเนี้ยบ้านทอมสันนะ ผมบอกแล้วเป็นบ้านที่อบอุ่นนะครับ บ้านเกิดผมเองด่านเนี้ย เออ บ้านเกิดแล้ว <laughs> เพิ่งเล่นเมื่อกี้นะ บอกบ้านเกิด โอเค โอเคป่ะ อืม ที่พำนักของแม่นะครับ ป่าเดอะฟอเรสใช่ป่ะเนี่ย ป่านี้ผมบอกเลยนะครับว่าเป็นด่านของเจ้าตัว The Hunted เลยนะ เออ ด่านเป็นแบบเจ้าของบ้านบ้านเกิดเขาเลยเนี่ย แต่ไม่ใช่บ้านเกิดผมนะด่านนี้ผมเล่นไม่เล่นไม่ค่อยเก่งนะ ด่านนี้ผมไม่ค่อยรู้แมปเท่าไหร่ เป็นด่าน ดี แอล ซี หรือเปล่า ไอ้ไม่มีเห็นปะพอเกิดมาผมไม่เจอคนเลยอะ เอาเจอแล้วสองคนเลย โหหวานเจี๊ยบครับ เจอสองคนแบบนี้หวานเจี๊ยบเฮ้ยทำไมผมเห็นแต่ไว้ช่วงนี้แต่ไว้บ่อยมากเอ้าไม่ใช่แต่ไว้นี่หว่า เห็นปะคือรอบมันค่อนข้างที่จะแบบ นั่นแหละ มันเลยหัวผมอะเอ้ยทำไมผมตีกดค้างไม่ได้อะ โอ้โหแล้วมันโยกไงผมว่าแล้วแม่งต้องโยก มันล้านชัวร์ครับไม่มีเสียงอย่างงี้ ว่าละดักหน้าเลย เอ้า อืมควันบัง ควันมันบังผมครับเมื่อกี้ โหน่าจะปั่นไฟกันชิวแล้วตานี้ไม่ง่ายว่ะ ตานี้ไม่ง่ายเลยทุกคน ผมบอกเลยนะตานี้ไม่ง่าย โหยปะ รอบมันแบบมันสั้นอ่ะ โหเสร็จแล้วเครื่องนึง ลำบากลำบนแล้วครับ อดปลาไกลๆ แต่ไม่เป็นไร เราไปใกล้ก็ดี ดึงหลังเลย โอเค หนึ่งสองสามโอเคได้อยู่นะแต่ว่าเครื่องมันก็ไกลกันอยู่อะ แบบเลยแล้วกัน โอ้แต่ว่า ผมไม่น่ามาไล่ตรงนี้เลยเอาจริง แมสเขาดีมากอะทุกคน เห็นปะมีคนปั่น อื้อหือเกือบโดนน่ะ ได้หนึ่งทีได้หนึ่งเจ็บ เฮ้ยมีคนรอช่วยด้วย แย่แล้วครับทุกคน อ่าเอ้ยลงมาปะเนี่ยอื้อหือคิดว่าไม่ลงมาครับเมื่อกี้ เขายอกเลยคนนี้ ขอเช็คก่อนนะเดี๋ยวเผื่อแบบเขาฉายไปชงฉายไปฉาย กด spacebar ไม่ค่อยได้นะ เออแมวมานอนทับ spacebar อยู่เมื่อกี้ มีคนโดดนะได้ยินเสียงปะ ได้ยินเสียงปะทุกคนเมื่อกี้นี่ไงเจอแล้ว โยกไหม โยกจริงด้วย อื้อหือปาเร็วไปครับ ขวานหมดแล้วด้วย บันไลแล้ว โอ้บันไลแล้วขวานหมด โอ้เลือกที่จะใช้ขวดม่วงนะครับ หวานเจี๊ยบเลยขวานผมหมดพอดีครับ ไม่เป็นไรเล่นช้าได้เดี๋ยวต้องมีคนฉีกมาช่วยชัวร์ครับ กดไลค์กดแชร์ซะด้วย ไม่เป็นไรเราไล่ต่อดีกว่า โอ้โห ไม่โดนว่ะ ถ้าโดนช็อตเมื่อกี้นะ ผมบอกเลยเกมเปลี่ยนอะ ไม่เป็นไรครับ อ๋อวิ่งฉีกมาแล้ว คนนี้อารามเหรอ อ๋อไม่ใช่ โยกไหม ไม่โยกครับ ทางแคบเกินไป บูล็อกไป เฮ้ย ไปไหนอะ อ๋อเล่นรอบนี้เหรอ อ๋อฉีกไปแล้ว เกือบไปนะ ต้องยกขวานครับตรงนี้ โหไม่ได้ว่ะ ยกขวานก็ เอ้ยได้อยู่เนี่ย ทำไมเขาวิ่งงั้นน่ะ โอเคได้อยู่ ตอนนี้มีคนปั่นครับ เรียบร้อย โอเค อุ้มเลย ต้องรีบอุ้มครับ ตานี้เล่นยากจัด ผมไม่คุ้นด่าน คุ้นด่าน <laughs> ผมไม่คุ้นด่านนะครับ ด่านนี้ แล้วก็เจอเขาจุกดีด้วย รอบบนเยอะครับ มุมปงมุมปลาผมไม่มีเลยนะ ปกติก็ไม่มีอยู่แล้วนะ แหมไม่ได้อัดคลิปนานหนูนี่พูดผิดบ่อยมากเลยเนี่ย ช่วยอะไรปะ โอเคคิดว่าช่วย เลือกที่จะวิ่งฉี่งั้นเหรอ หมดระบบนะ ไอ้กิ่งไม้นี้ โอ้โห แม่นอยู่นะ คม เคยเหลือคนสุดท้ายนะครับ นั่งปั่นชิลทรงเนี้ย เพลินจัดอะ แต่ว่าเพลินจริงด้วย แถวนี้แหละ นี่ไงเจอแล้ว คือผมต้องใช้ขวานใหญ่ในการตีนะครับ อุ้ย โอ้โห ตายยาก เรียบร้อยครับ โห เสียดายเลยอะเขากดตายยากไหมอะ ถ้าไม่กดผมน่าจะแบบ game over เลยนะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เฮ้ย มันลุกสามเฮ้ยมันเล่นกันดีจัดเลยผมบอกแล้ว เฮ้ย กดตายยากจริง แต่ละคน ตายยงตายยากกันทั้งนั้น เดี๋ยวไม่เป็นไร อยู่บ้านเล็กคนหนึ่งครับ แล้วก็อีกสองคนเพิ่งฮิวเสร็จ เอาบ้านเล็กฮิวตัวเองใช่แน่เลยอ่ะ เอ้ย นี่ไงเจอแล้ว ไม่ได้ฮิวตัวเองแต่มาฮิวด้วยกัน ขอขวานใหญ่เด้อ วิ่งฉีกไปช่วยใช่ปะว่าแล้ว โดนครับ โอ้เล่นคอแมปเลยเหรอ จูเป็นเนิร์ดเลยเนี่ยผมยังไม่ได้แขวนใครไปนะ คนสุดท้ายอ่ะ จำไม่ได้แล้วครับ น่าจะ ลุงเอสปะ เหลือลุงเอสนี่แหละผมจำได้ผมยังไม่ได้แขวนใช่ปะ โดนหนึ่งทีครับ ฉีกไม่ทันหนุ่ม ลุงเอสนี่แหละผมจำได้แล้ว ยังไม่ได้แขวนครับมีโอกาสเก็บสี่ได้อยู่ครับ เครื่องนั้นก็ไม่เสร็จสามเครื่องใกล้กันด้วย ถ้าเกิดเพราะว่าผมแบบแม่นๆอ่ะ ไม่โดนว่ะ ต้องรีบซ้ำครับ ใครก็ได้ตอนเนี้ย เออเจอแล้ว โห โหคิดไม่ทันเลยนะเมื่อกี้อยู่ดีก็ออกมา ก้าวมาได้ไงเนี่ย ตรงนี้มีสองนะครับ วิ่งคู่กันอย่างนี้ ยัดเลยครับ โอ้ยกดตายยากแบบจิตสัมผัสซะด้วย ได้ปะเนี่ย อือหือเรียบร้อยครับ อุ้มเลย โอ้อุ้มไม่ได้วะไม่วิ่งมา ไม่วิ่งมา เอาล้มก่อนเลยแล้วกัน เดี๋ยวมีคนมาพับไม้ไม่ใช่อะไรครับโหปาข้ามไม่ได้ โอ้โห จบเลยเงี้ย เอาไปไปอุ้ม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  เฮ้ยคิดว่าจะมาครับตอนแรก เกือบไปแล้วนะเพราะหนุ่มคนเนี้ยเกือบโดนผม เกือบโดนผมเซ็ตหย่อ โอเคครับ แตกไปหนึ่งเล่นเกมช้าได้นะ ชิวๆครับแต่ว่าสามเครื่องเนี้ย ห้ามเสร็จเลยไอ้ใกล้ๆเนี่ย อาจจะมีคนแอบปั่นอยู่ตรงซ้ายล่างก็ได้นะ ลองเดินไปเช็คสักหน่อยครับโอเคไม่มีใคร เฮ้ยแต่ว่ามีคนครับมีคนเดินแถวนี้ โอ้ยแอบอยู่หลังต้นไม้ครับ ได้ยินเสียงนี่ไงแล้ว เกือบไปแล้วนะ เรียบร้อย โอ้โหมันไม่โดนเมื่อกี้มันเป็นช็อตที่แบบควรโดนมากเลยนะแต่ผมปาไม่โดนเพื่อนๆคิดว่าไง น่าจะเล่นแมสนี้ปะเอ้าฉีกยาวเฉยใช่ปะเนี่ย อ๋อฉีกมาเล่นแมสนี้ อะไรอะไรรู้มือรู้มือ ไม่มีหรอก แต่แบบเนี้ย เอาเดินยัดไม้เข้ามาเลยโอ้ยฮิวกันอยู่อย่างงี้ อ่า โอ้ยเขาน่าจะมี perk นะครับ เรียบร้อย เรียบร้อยโอ้โห perk จริงด้วย แต่เมื่อกี้เหมือนตัวเขาเด้งเลยอาจจะไม่ใช่ perk ก็ได้อาจจะตายยากแต่มี perk ไอ้นี่แน่นอนครับ เอ่อฮิวเพื่อนเสร็จแล้วติด Borrowed Time มีแน่นอน โอ้โหในแมสนี่แหละ ปัญหา โอ้โห เปเลยเหรอ เออแล้วแมวผมกด spacebar ให้ด้วยเมื่อกี้ตอนแรกว่าจะวัดเชิงก็หน่อย เอ้าปลาทะลุไม่ได้ หน้าต่างให้เปิดครับตอนแรกคิดว่าหน้าต่างอยู่ฝั่งนี้ เขาวิ่งฉีกขวา มาเรียบร้อยครับ game over เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับเจ้าตัวกระต่ายครับผมว่ามันก็เป็นตัวที่เล่นมันพอสมควรเลยนะครับ อ่านว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่างไรฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับไม่ได้อัดคลิปนานนะครับต้องขออภัยที่แบบว่าลิ้นโพงลิ้นพันด้วยนะโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ